ของคุณต๋อมเป็นตรงไหนครับ
เป็นทั่วตัวเลยค่ะทั้งตัวเลย
ผิวหน้า
ยกเว้นหน้าแล้วก็ศีรษะค่ะไม่ค่อยขึ้น
โอ้มันยังปลาณีนะเนี่ย
เนี่ย <laughs> เอาไว้หากินค่ะ
เออมันยังมีละเอาไว้ให้ดูหน้าดูหน่อยนะฮะหน้าไม่ขึ้น ผม
ผม
หนังศีรษะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นค่ะ แต่ถ้าขึ้นหนังศีรษะก็ไม่เยอะเหมือนที่ตัว ลงมา
มันขึ้นเพราะอะไรตอนไหนยังไง
ขึ้นตอนที่อายุยัง14ได้อะค่ะตอนนั้นอาการเพิ่งจะเริ่มว่าเฮ้ยมันเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเด็กๆอืม
เริ่มแรกก็จะเป็นตุ่ม อ่า เหมือนเป็นภูมิแพ้ทั่วไปอะค่ะเป็นตุ่มคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปื้นหรือว่า
เป็น ตุ่มตุ่มเป็นปื้นเป็นตุ่มตุ่มขึ้นมาก่อนจุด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 ค่ะเหมือนตุ่มคันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุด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 ก่อนอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
พอเสร็จแล้วมันก็เราก็คันอะเนาะเราก็เกาเกาเกาพอเกาไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนเป็นหัวใสๆอะค่ะ
อืม
พอเป็นหัวใสปุ๊บสักพักหนึ่งสัก2-3 วันได้ค่ะมันก็หัวมันเริ่มแตกออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นลอกเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะคะ
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นทำยังไงฮะ
ตอนนั้นก็ไม่ทำยังไงค่ะแบบรอให้มันหายเหมือนว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคสะเก็ดเงินนี่ค่ะเรา
ทายาอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะก็ปล่อยไว้เฉยๆพอมันแบบเหมือนมันหนาขึ้นนะคะเหมือนผิวมันลอกหนาขึ้นหนาขึ้นมันก็ขึ้นเป็นเต็มตัวทีนี้เราเริ่มตกใจแล้วเราก็เลยไปหาหมอ
ครับ
ค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน
อ๋อบอกเลยว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ค่ะ
อาจารย์ครับโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางกรรมพันธุ์นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษ
อ๋อ
บางรายมีไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อเป็นโรคกรรมพันธุ์นะฮะ
ค่ะ
ตั้งเท่าที่หนูโตมายังไม่เห็น ผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่แต่ว่าไม่เคยค่ะ
ได้ลองสืบดูไหมฮะ ไม่เคยสืบดู
คือไม่ชอบโลกนี้ก็เลยไม่เคย
ค่ะ
<laughs> ไม่สืบแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะก็คือพ่อแม่ปู่ย่าที่เห็นนะคะไม่มีใครเป็นแต่อาจจะแบบว่า ก่อนหน้านั้นทวดอะไรเงี้ยเป็นก็ได้หนูก็ไม่แน่ใจ
คือบางทีถ้าเป็นเนี่ยอาจจะเป็นไม่เยอะก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะ
อืมหรือบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกกันด้วย
บางทีเป็นก็ไม่ได้บอกสมัยแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีโรคอะไรพวกนี้อยู่นะฮะ
ครับ อือหือ
นี้คุณต้นถามถึงสาเหตุ
ก็คือกรรมพันธุ์หนึ่งละ
นะฮะ แล้วมันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบ รับมลพิษแล้วก็ทำให้ยีนมันเปลี่ยนไปหรือกลายพันธุ์ไป
ครับ
แล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะฮะ
ใช่ค่ะอย่างหนูก็ได้รับสารเคมีโดยตรงอะนะคะ
อ๋อฮะ
มันก็เลยทำให้กระตุ้นได้แบบว่าเป็นเร็วขึ้น
อ๋อ เด็กๆก็โดนแล้วเหรอฮะ
โดนค่ะตอนเป็นเด็กคือลำบากเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปก็ไปทำงานรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วไปโดนสารเคมีอะไรฮะ
น่าจะเป็นยาฆ่าหญ้า
อื
อ๋อ
เหมือน
ม
อ๋อ
กับว่า เขาฉีด
คือพอเวลาไปพ่นยาฆ่าหญ้า
ใช่เราก็ไปเดินตาม
เราอาจจะโดน
ตรงนั้นช่วยกระตุ้นด้วยหนูคิดว่านะเป็นเยอะมาก
เออเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่ามันมียีนที่กลายพันธุ์ไปแล้วก็ก่อให้เกิดอาการอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะคะเขาพบว่ามันจะมีการสร้างตัว T helper cell เนี่ย TH เนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นแล้วก็เซลล์พวกนี้จะไปอยู่ตามผิวหนัง นะคะถ้าเป็นตัวTH ที่ไปก็มีอยู่ 3 ตัวก็คือ TH1 TH2 และ TH17
ครับ
TH1 กับ TH2 เนี่ยก็จะหลั่งสาร พวก TH1 ก็หลั่ง tumor necrosis factor เนาะ TNF alpha
อืม ครับ
แล้วก็ ตัว TH2 ก็หลั่ง interleukin 6ซึ่ง
อินเทอร์ลูคิน
2 ตัวนี้ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น
ครับ
TH 17 ก็หลั่ง interleukin 17 กับ interleukin 22 ซึ่ง
อืม
2 ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็วขึ้น
อืม
นะมันก็จะมีทั้งการอักเสบมีการทั้งผิวหนังลอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
กินพื้นที่มากขึ้น
แล้วมันก็อาจจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
เออ อ่าฮะ
แล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าอากาศเย็นชื้น
ก็จะยิ่ง
หนาวอะไรพวกนี้มันก็จะกำเริบขึ้นมานะฮะ
เป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
อ๋อ ชื้นๆยิ่งลามใหญ่เลย
ชื้นๆอากาศหนาวแล้วก็ถ้าร้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อือฮะ
มันก็เป็น
ค่ะ
คืออากาศที่แปรปรวนรุนแรงใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามอากาศแล้วก็เป็นไปตามอาหารด้วย
อารมณ์ด้วย
อารมณ์ด้วยหลายอย่างค่ะค่ะค่ะมันจะกำเริบขึ้นมาเมื่อมีอารมณ์เปลี่ยนแปลง
อ๋อเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย
หรือทานอาหารบางอย่างที่พวกหมักดองพวก
อืม
ที่มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกำเริบขึ้นมา
อ่า
ใช่ค่ะ
แป้งสาลีจาก
ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะอ่าเป็นไหมฮะของคุณต๋อมก็เป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นค่ะ
แล้วลามไปจนถึงแค่ไหนยังไงฮะ
ลามไปทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบลอกทั้งตัวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่นเลยอ่ะพอหนังเราลอกเนี่ยมันก็จะไปกองตามพื้นเต็มไปหมดเลย
เหมือนเป็นสะเก็ดสะเก็ดเลยเหมือนหิมะตกอะนะฮะ
ใช่ค่ะ <clears throat> ประมาณนั้นหนูว่า
ไม่แสบไม่คันไม่
คันมากค่ะถ้าเกิดว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะแผลมันจะตึงอะค่ะพอตึงเสร็จมันก็จะคันพอคันเสร็จมันก็จะเจ็บ คือแบบทรมานนะคะ
แล้วอยู่ได้ยังไงฮะจากเล็กๆมีอะไรบรรเทามันไหมทายาหรือว่าเอาครีมอะไร
ก็ต้องทนกับมัน อ่าต อ่าคุณหมอบอกว่าให้ทาเป็นพวก oil อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นน้ำมันทาให้มันแบบไม่ผิวเราตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราไม่ถามคุณหมอว่ามียารักษาไหม
คุณหมอก็ให้ทานยากดภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งหนูทานมาตั้งแต่เด็ก
จนวันหนึ่งมาอ่านหนังสือคู่สร้างคู่สมเจอข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์บิม
ใช่
แล้วยังไงฮะเริ่มต้นลองเลย
ยังค่ะก็มันก็คิดในใจว่ามันช่วยได้จริงเหรอ
เออ
เออช่างมันเถอะปล่อยมันไปก็เขาก็ซื้อมาใหม่เราก็ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยพอทีนี้เรามานึกว่าดูหลายครั้งและลองก็ลองตัวอื่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองตัวนี้สักตั้งหนึ่งแล้วกันเนาะทั้งแล้วก็มันเป็นอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาตินะคะผลข้างเคียงมันก็หนูว่าน้อยนะ
อ่าฮะ เอาวะ อืม คือน่าจะไม่มีอะไรที่เป็นอันตราย
ใช่ค่ะ
อ่ะเริ่มลองทานสีอะไรฮะ
สีส้มค่ะบีมสีส้มเป็นแคปซูล
สีส้มเลยนะฮะ
แล้ว นะคะแล้วก็เป็นน้ำมังคุด
อาจารย์ครับสีส้มทำมาจากอะไรครับ
ก็5ตัวนะครับมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ตัวเดียวกันเลย
<laughs> แต่สกัดต่างกัน
เออ
สกัดต่างกันเพื่อให้ตอบรับกับอาการที่มันสร้าง TH17 เยอะเกินไป นะครับ
อ๋อนี่เน้นไปที่
ครับ
TS17 เลยนะฮะ
ครับผมกลับมาสนับสนุน ข้อความที่อาจารย์อำไพพูดตอนต้น
ครับ
สะเก็ดเงินเป็นอาการหนึ่ง ของกรรมพันธุ์ เพียงแต่
อืม
แสดงออกมากหรือน้อยนะครับแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ในตระกูลนั้นสัมผัสกับอะไรมากเกินไป
ครับ
เบาหวานข้อเข่าเสื่อมสะเก็ดเงินล้วนเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้น นะ
อืม
ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่มากเกินไปของเม็ดเลือดขาว ที่ตามปกติมันจะไปสร้างภูมิต้านทานกับร่างกาย แต่ถ้ามากเกินไปก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
เม็ดเลือดขาวที่มากเกินไปก็คือ TH1 TH2 TH17
17
ตัวใดตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปมันก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นะครับ อาการเหล่านี้มันเชื่อว่าคงจะเป็นกรรมพันธุ์ คนในตระกูลนะอาจลูกอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่กลับไปที่พ่อแม่เราจะไม่เห็นคนเป็นสะเก็ดเงินเลย
อืม
อาจจะเป็นคนมีคนในตระกูลเป็นโรคเบาหวาน
ครับ
อีกคนเป็นข้อเสื่อมนะครับ ทั้งสองอาการเนี่ยไม่ว่าเบาหวานข้อเสื่อมก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารเม็ดเลือดขาว ที่ไม่ควรจะหลั่งเยอะเกินไปนะก็เหมือนกับ
อืม
TH17 ของคนที่เป็นสะเก็ดเงิน
ของคุณต๋องอืม
ทีนี้คนบังเอิญคนที่มาเป็นสะเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าในภาวะสิ่งแวดล้อมที่เขาสัมผัส ต่างจากตระกูลคนอื่นๆในตระกูล
ครับ
ก็ไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาที่ผิวหนังนะฮะ
ให้เกิดขึ้น อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งอาหารที่กินนะ
ครับ
เช่นกินกลูเตนมากเกินไป
ของหมักดอง
เช่นถั่ว มีเหลืองเยอะเกินไป
อ่าฮะ ครับ
กินโอ๊ตกินรามากไปนะฮะกินขนมปังมากไปนะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอันเนี้ยพวกนี้มันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินนะครับ
อืม
เด็กคนหนึ่งอยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่มีกรรมพันธุ์นั้นอยู่ในเมืองไทยแต่ไปพันถึงลอนดอนก็จะเกิดเป็นสะเก็ดเงินขึ้นมา
อ๋อ
นะฮะสาเหตุก็เพราะว่าอะไรไปอยู่ลอนดอนอากาศมันทึมๆแล้วก็กินขนมปังตลอด
มันชื้น อ่าฮะ
กินข้าวผลผลิตจากข้าวสาลีตลอดอาการก็เป็นขึ้นมาโดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ถ้ากลับไปดูปู่ย่าตายายจะมีอาการแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าเป็น ข้อเข่าเสื่อมหรือเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างใดอย่างหนึ่ง อืม
แต่เด็กคนเดียวกันเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยอาการดีขึ้น
อ่าฮะ
อาการดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันเป็นไปแล้ว
อืม
มันก็ดีขึ้นมันก็เป็นน้อยลงนะครับเนื่องจากภาวะอากาศเนี่ยมันไม่รุนแรงเหมือนกับในลอนดอน
ครับ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลดกินขนมปังลงเขาอาการก็จะดีขึ้นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาถึงตรงนี้ว่าการแพ้ภูมิตัวเองมันเกี่ยวข้องกัน
อืม
นะฮะ ไม่ว่าข้อเข่าเสื่อม เบาหวาน
เบาหวานสะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงิน มันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารในร่างกายของเราของเม็ดเลือดขาวมันมากไป แล้วก็โจมตีตัวเราเองนะครับขึ้นอยู่กับภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราแต่ละคนในตระกูลนั้นไปสัมผัสนะคนที่มีอยู่ในตระกูลนั้นเกิดไปกินน้ำตาลมากก็เป็นเบาหวานเพราะมีภูมิกรรมพันธุ์ตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับคนที่เกิดไปออกน้ำหนักตัวเยอะจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับอันนี้เป็นธรรมดาเป็นเรื่องที่
อ่า
ภาวะของภูมิคุ้มกันวิทยามันเริ่มบ่งบอกลักษณะอย่างนี้อย่างของน้องเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนาะเพราะว่า
อืม มันก็เลยมาออกสะเก็ดเงิน
มันก็ออกมาที่สะเก็ดเงินนะครับเนื่องจากว่าไปเจอเข้าในเหตุการณ์ในบางอย่างในชีวิตน่ะอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไปเจออะไรที่ผิวหนัง
เออ ครับ ยาฆ่าหญ้า
นะครับมันก็ออกมาตรงนั้น
อ่า
ทีนี้ สิ่งที่ทำให้ดีขึ้น คือแคปซูล
สีส้ม
สีส้มและน้ำมังคุดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับตัวที่น่าจะทำให้ดีที่สุดทำได้ดีที่สุดนะครับคือน้ำมังคุดนะครับผมให้ดูนิดหนึ่ง
อืม
น้ำมังคุดเนี่ยถ้าเราดื่มวันละซองเป็นเวลา15วันนะครับเราจะพบว่ามันมีการสร้าง T regulator นะฮะไอ้คอลัมน์สุดท้ายนะครับนะประการแรกผมไปทีละคอลัมน์แล้วกันนะฮะ ทางซ้ายนะฮะที่เป็น TH1 นะฮะ จะพบว่าสีส้มเนี่ยมันระดับต่ำกว่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็เป็นคนที่ดื่มน้ำนะฮะวันละ1ซอง หมายความว่าคือเป็นยาหลอกอย่าเป็นยาหลอกนะฮะดื่มน้ำอาจจะมากกว่านั้น
ครับ
แต่สีส้มก็คือคนที่ดื่มน้ำมังคุดของเรานะฮะวันละ1ซอง แล้ววัดที่15เราเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาเราจะพบว่า TH1 มันลดลง
อืม
นะครับลดลงพอมาดู TH2 ครับ ลดลงมากกว่า ลดลงชัดเจนมากเลยนะเมื่อเปรียบเทียบของกินน้ำนะครับเพราะฉะนั้น TH2 มันลดลงมาก แล้วก็ลดลงมากกว่า TH1 นะครับ
ครับ
ภาวะที่ TH2 ลดลงเนี่ยมันก็ลดอาการภูมิแพ้และอาการแพ้ภูมิตัวเองที่เกิดขึ้นจาก TH2 มากเกินไปนะครับแล้วต่อมาครับเราก็จะมี TH17 นะฮะ TH17 มันลดลงครึ่งหนึ่งเลย ไอ้ตัวนี้ตัวสำคัญ
อืม
ตัวที่ไปกระตุ้นให้มีการผลัดผิวเร็วขึ้นนะครับพอลดลงตรงนี้อาการแพ้ภูมิตัวก็ลดลงนะฮะไออาการของสะเก็ดเงินก็จะลดลงอย่างดีมากแล้วทั้งหมดก็เกิดขึ้นเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของ
ครับ
T regulator
อืม
ภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าไอ้ T regulator ตัวเนี้ยเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ควบคุมไม่ให้ TH1 TH2 TH7 สร้างมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมี T regulator เพิ่มมากขึ้นในลักษณะที่สมดุลอย่างนี้จะแก้ไขอาการแพ้ภูมิตัวเองได้ครอบจักรวาล
ครับ อืม
นะครอบจักรวาลที่สำคัญที่สุดครับในการทำตรงเนี้ย ลดลงของ TH1 แล้วก็ TH2 เนี่ย ต้องมีภาวะที่ทำให้ TH1 ยังเด่นกว่า TH2 อยู่
อืมฮึ
นะฮะ มาภาวะ1 TH1 มันเด่นกว่า TH2 คือมากกว่า TH2 เนี่ยนะครับ ลักษณะอย่างนี้ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเกิดภาวะ ภูมิต้านทานเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัส เนื้องอกและมะเร็ง
อืม
นะครับ เราอาจจะลด TH2 ได้โดยตรง
ครับ
แต่ถ้ามันไปลด TH1 ด้วยมันไม่ค่อยดี
ไม่มีผลนะฮะ
ครับ เราต้องลดทั้ง TH1 และ TH2 แต่ลด TH2 ให้มากกว่า TH1
ครับ
นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเนื่องจาก TH1 เยอะไปก็ดี TH2 เยอะไปก็ดี
อืม
TH10 เยอะไปก็ดี ก็จะสามารถที่จะดูแลได้
ครับ
นะครับส่วนแคปซูลที่พูดถึงนะครับ ข้อมูลของเราแม้ว่าเราจะไม่มีการเจาะในคนที่กินแคปซูล15 วัน แต่เรามีวิธีการสกัดสารให้ออกฤทธิ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้ว มันเป็นสารกลุ่มที่จะไปลด TH17 นะฮะ
อืม
เมื่อเสริมกับน้ำมังคุดมันก็จะออกฤทธิ์ได้ดีมาก
ครับ
สำหรับคนที่บ่นแพ้ภูมิตัวเอง แล้วก็ออกไปที่สะเก็ดเงิน และคนที่เป็นสะเก็ดเงินผลิตภัณฑ์ที่ดูดีที่สุดที่อยากจะแนะนำให้ใช้เลย ก็คือครี
อืม
มที่เราทำขึ้นมาทุกรายจะชอบใจมาก
อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่ามันไม่จะเป็นรักษาที่ต้นเหตุนะ
ครับ
ก็คือทำให้อาการอักเสบเนี่ยอาการ รำคาญเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็
อ่าฮะ ต้องใช้ควบคู่กัน
ควบคู่กัน